สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลูกค้ามาจากไหนคะ
มาจากอำเภอวังม่วงครับ
วังม่วงค่ะ คุณลูกค้ารู้จักบริษัทรุ่งเรืองรถยนต์ได้ยังไงคะ
ก็งวดที่แล้วมาออกที่นี่คันหนึ่งครับนิวเซเว่น
อ๋อ มาออกที่นี่ไปแล้วคันนึงเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก็จึงออกมาก็มันมีมีปัญหาอะไรเลยครับ
อืม ค่ะแล้ววันนี้นะคะ
ครับ
เห็นรถคันที่เท่าไหร่นะคะ คันที่สองใช่ไหมคะเป็นยังไงคะวันนี้ดีไหมคะสวยใช่ไหมคะถูกใจเลยใช่ไหมคะโอ้ถูกใจเลยนะคะ
คันที่สองครับ สวยดีครับ ครับ ครับถูกใจครับ ครับครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณนะคะที่เลือกใช้บริการรุ่งเรืองรถยนต์นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายก็เลยค่ะ